بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับก็อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับเรากลับมาพบกันอีกนะครับ หลังจากที่บทเรียนที่แล้วนะครับเราได้เรียนรู้กันไปถึงเรื่องของกุฟรอักบัร นั่นหมายถึงกุฟรใหญ่ กุฟรในด้านของหลักความเชื่อมั่นที่อยู่ในหัวใจของเรา เมื่อใดก็ตามที่คนคนหนึ่งมีความเชื่อที่ค้านหรือมีการปฏิบัติที่ค้านหรือขัดแย้งกับความเชื่อซึ่งเป็นรากฐานของอีหม่านของหัวใจของเราแล้วเนี่ยนั่นหมายความว่าอีหม่านของคนคนนั้นจะไม่หลงเหลือแต่อย่างใด เชคฮะฟิซอัลฮะกามีรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาท่านจึงถามบอกว่าบัยยิลลีกัยฟียะตะมุนาฟาติลกุฟริลิอติกาดีลิลอีมานบิลกุลลียะ วะฟัศซิลลีมาอัจมันตะฮุฟีอิซาละติฮิอียาถ้าเป็นเช่นนั้นแล้วได้โปรดอธิบายหน่อยว่าการที่คนคนหนึ่งมีความเชื่อขัดกับ หลักศรัทธาขั้นพื้นฐานหรือมีการปฏิบัติที่ขัดแย้งกับหลักศรัทธาขั้นพื้นฐานมันจะทำให้อีหม่านของเราเนี่ยสูญสิ้นไปได้ อย่างไรใช่ไหมครับฉะนั้นเชคกำลังจะอธิบายถึงสาเหตุนะครับหรือวิธีการที่ทำไปแล้วจะทำให้อีหม่านของเราไม่หลงเหลือเนี่ยนะครับในเรื่องที่เกี่ยวกับกุฟรใหญ่เนี่ยเป็นอย่างไรนะครับเชคฮะฟิซอัลฮะกามีรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาท่านจึงตอบบอกว่า กอดกัดดัมนาละกะอันนัลอีมานกอลุนวะอามัลุนนะครับเชคบอกว่าเราได้เรียนรู้กันไปในบทเรียนก่อนหน้านี้ถึงเรื่องของการศรัทธาการศรัทธาภาษาอาหรับเรียกว่าอัลอีมานอัลอีมานมีคำจำกัดความบอกว่ากอลุนวะอามัลุน ใช่ไหมเราอาจจะเคยได้ยินว่าอีมานนั้นมีคำจำกัดความอีกชนิดหนึ่งก็คือกอลุนวะอามัลุนวะอติกอดุนการอีมานหมายถึงคำพูดที่ใช้ลิ้นสองอามันคือการกระทำที่ใช้อวัยวะ เรือนร่างภายนอกร่างกายใช่ไหมครับสามอิอติกอดคือความเชื่อที่อยู่ในหัวใจนะครับในขณะที่บรรดาอุลามะบางท่านบอกว่ากอลุนวะอามันทั้งสองคำนี้ไม่ได้ขัดแย้งกันแต่อย่างใดพี่น้อง ทั้งคนที่ให้คำจำกัดความบอกอัลอีมานุกอลุนวะอามัลุนวะอติกอดุนและคนที่ให้คำจำกัดความว่าอัลอีมานุกอลุนวะอามัลุนไม่ได้ขัดแย้งกันแต่อย่างใดเพราะ เชคฮะฟิซอัลฮะกามีบอกว่าอีมานคือกอลุนวะอามันคือคำพูดและการกระทำและความเชื่อล่ะความเชื่อก็อยู่ในคำพูดเดี๋ยวเราจะอธิบายให้ฟังนะครับฉะนั้น เรามาดูคำจำกัดความของคำว่าอีมานที่คนในยุคอดีตหรือในยุคสมัยสลัฟบอกว่าอัลอีมานุกอลุนวะอามันการศรัทธานั้นจะต้องมีองค์ประกอบที่สำคัญคือหนึ่งคำพูดกอลสองอามันคือการปฏิบัติแต่เชคอธิบายลงลึกบอกว่าคำว่ากอลุนในที่นี้นั้นไม่ใช่เป็นเพียงแค่กอลุนหรือคำพูดที่ใช้ลิ้นเพียงอย่างเดียวนะแต่มีกอลุลกัลบิวัลลิซานคำว่ากอลุนคือถ้อยคำหรือคำพูดในที่นี้หมายถึงคำพูดของหัวใจและคำพูดของลิ้นเราเนี่ยจะรู้จักกันเพียงแค่คำพูดของลิ้นใช่ไหมหรือคำพูดของปากนี่เองแต่ ในหลักการศาสนาของเราแล้วหัวใจของเราก็พูดด้วยแต่คำพูดของหัวใจคืออะไรเดี๋ยวเรามาดูคำอธิบายกัน2วะอามัลุลกัลบิวัลลิซานการกระทำของหัวใจและการกระทำของลิ้นการกระทำของลิ้นก็คือการรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาการอ่านอัลกุรอานการขออิสติฆฟาร์นั่นคือการกระทำของลิ้นใช่ไหมครับในขณะที่การกระทำของหัวใจเดี๋ยวเรามาดูคำอธิบายของเชคกันวันจาวาริฮ์และการกระทำของอวัยวะภายนอกร่างกายนั่นเองเชคอธิบายลงลึกบอกว่าฟะกอลุลกัลบิฮุวะตัสดีกุเชคบอกว่าส่วนคำพูดของหัวใจในที่นี้คืออะไรคือการเชื่อมั่นหรืออัลอิอติกอดนั่นเองนะครับฉะนั้นคนที่ให้คำจำกัดความสำหรับคำว่าอีมานกอลุนวะอามันก็ไม่ได้แตกต่างไปจากคนที่ให้คำจำกัดความอีมานบอกกอลุนวะอามันุวะอิติกอดุนเพราะกอลุนในที่นี้คือคำพูดของหัวใจและคำพูดของลิ้นและคำพูดของหัวใจนั้นหมายถึงอัลอิอติกอดหมายถึงหลักความเชื่อมั่นนั่นเอง วะกอลุลลิซานส่วนคำพูดของลิ้นคืออะไรอัตตะกัลลุมุบิกะลิมะตินอิสลามคือการกล่าวถ้อยคำแห่งอิสลามนั่นคือการกล่าวปฏิญาณการกล่าวกะลิมะชะฮาดะหรือกะลิมะตุตเตาฮีดลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์หรืออัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดันอับดุฮุวะรอซูลุฮ์ใช่ไหมครับเราใช้อะไรกล่าวพี่น้องเราใช้ลิ้นของเรากล่าวนั่นเอง วะอามัลุลกัลบิในขณะที่การงานหัวใจหัวใจมีการงานไหมหัวใจมีการงาน การงานของหัวใจคืออะไรอันนียะตุวัลอิคลาสคือการตั้งเจตนาหรืออันนียะหรือการเนียดนั่นเองแสดงว่าการเนียดอยู่ที่ไหนอยู่ที่หัวใจของเราเป็นการงานของหัวใจไม่ได้อยู่ที่ลิ้นแต่อย่างใดสองอันอิคลาส อิคลาสคือความบริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นความบริสุทธิ์ใจของเราในการกระทำการงานหนึ่งงานใดนั้นอยู่ที่ไหนอยู่ที่หัวใจของเรานั่นเองนะครับฉะนั้น3 4วะอามัลุนญาวาริฮ์ก็คือการงานที่ใช้อวัยวะส่วนอื่นๆของร่างกายนั้นหมายถึงอวัยวะภายนอกร่างกายนั่นเองในที่นี้เชคอธิบายบอกว่าฮุวัลอิงกิยาดุบิญะมีอิตตออาตนั่นหมายถึงการยอมจำนนและปฏิบัติตามทุกๆสิ่งที่เป็นการงานที่ดีที่เป็นการเชื่อฟังต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเช่นการละหมาดใช่ไหมครับเช่นการถือศีลอดเช่นการทำฮัจญ์ใช่ไหมครับทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงล้วนแต่เป็นการงานที่ใช้อวัยวะภายนอกร่างกายทั้งสิ้นใช่ไหมครับแต่ก็มีความสัมพันธ์กับสิ่งที่อยู่ในใจและสิ่งที่อยู่ที่ลิ้นของเราเพราะอีมานจะนับว่าคนคนหนึ่งมีเป็นคนที่เป็นผู้ศรัทธาและมีอีมานได้จะต้องสามสิ่งนี้จะต้องมีความสัมพันธ์และเชื่อมโยงกันและจะต้องตรงกันนะครับทั้งหัวใจทั้งคำพูดและก็การปฏิบัตินั่นเองเชคบอกฟะอิดาซาลัตญะมีอุฮาซิฮิลอัรบะอะเมื่อใดก็ตามที่สี่อย่างนี้ไม่มี เมื่อใดก็ตามที่คนคนหนึ่งไม่มีสี่อย่างนี้หนึ่งไม่มีความเชื่อมั่นในหัวใจสองการงานของหัวใจ ก็ไม่มีเจตนาก็ไม่มีความบริสุทธิ์ใจก็ไม่มีการรักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ไม่มีการมอบหมายต่ออัลลอฮฺตะอาลาก็ไม่มีในหัวใจหรือแม้กระทั่งคำกล่าวคำพูดที่เป็นการรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ไม่มีหรืออวัยวะภายนอกร่างกายศีลอดก็ไม่ถือละหมาดก็ไม่อ่านไม่รักษาใช่ไหมครับใช่บอกเมื่อใดก็ตามที่สี่อย่างนี้ไม่มีเนี่ย ใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นกอลุลกัลบิวะอามัลุฮูวะกอลุลลิซานวะอามัลุลญะวาริอธิบายไปแล้วนะครับซาลันอีมานุบิลกุลลียะเมื่อใดก็ตามที่ไม่มีสี่อย่างนี้อีมานคนคนนั้นไม่เหลือเลย เพราะอะไรเพราะสี่ส่วนนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในร่างกายของเราในหัวใจของเราในเรือนร่างของเราจะต้องมีสี่สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ติดตัวเราหากไม่มีสี่อย่างนี้เลยเนี่ยอีมานของเราไม่หลงเหลือเลยพี่น้องเชคบอกว่าอิซาซาละตัศดีกุลกัลบิลัมตันฟะอิลบะกียะคราวนี้มาดูคำอธิบาย ลงรายละเอียดลึกไปอีกเชคบอกว่าแต่เมื่อใดก็ตามที่คนคนหนึ่งไม่มีอีมานขั้นพื้นฐานนะ อีมานขั้นพื้นฐานไม่มีเลยศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ศรัทธาวะนียซุบิลละห์ไม่ได้ศรัทธาต่อบรรดามาลาอิกะฮ์ไม่ได้ศรัทธาต่อบรรดาคัมภีร์วันสิ้นโลกก็ไม่มีความเชื่อมั่นว่าจะต้องตายแล้วจะต้องฟื้นคืนชีพขึ้นมารับการไต่สวนพิพากษาใช่ไหมครับในวันกิยามะห์ไม่มีความเชื่อเลยแปลว่าความเชื่อมั่นขั้นพื้นฐานไม่หลงเหลือเลยหรือคนคนหนึ่งรู้แต่ไม่มีความเชื่อมั่นเกิดความสงสัยไม่มีความเชื่อมั่นสักอย่างอันนั้นก็สงสัยอันนี้ก็สงสัยไอ้เป็นไปได้แล้วตายแล้วจะฟื้นคืนชีพขึ้นมาเป็นไปได้แล้วมีอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไหนลำเห็นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะลียซุบิลละห์ใช่ไหมครับแปลว่าไม่มีความเชื่อมั่นหลงเหลือเลยใช่บอกว่าลัมตันฟะอิลบะกียะห์การงานอื่นๆทั้ง3อย่างที่เหลือใช้ไม่ได้ เห็นไหมหากว่าคนเราไม่มีความเชื่อมั่น ต่อให้เราเนี่ยบอกว่าเรามอบหมายต่ออัลลอฮ์ แต่เราไม่มีความเชื่อมั่นไม่มีอีมาน ไม่มีพื้นฐานเลยใช่ไหมครับและเราพูดใช่ไหมครับเรากล่าวปฏิญาณใช่ไหมครับและเราก็ทำความดีอื่นๆของร่างกายแต่หากว่าเราไม่มีความเชื่อมั่นซึ่งเป็นพื้นฐานนี่พี่น้องเรายกตัวอย่างเมื่อวานพื้นฐานอัตตัศดีกุใช่ไหมครับบิญะมีอิลอัรกานิลอีมานใช่ไหมครับ รุกนอีมานทั้งหมดเราไม่มีความเชื่อมั่นที่เป็นพื้นฐานหลักของผู้ศรัทธาไม่มีเลย การงานอื่นๆต่อให้มีก็ตามคนคนนั้นไม่มีอีมาน เพราะอะไรเพราะเหมือนขวดขวดนี้ที่มันแตกร้าวที่ด้านใต้ของมันที่ฐานรากของมันใช่ไหมครับนั่นแปลว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในหัวใจมันจะไหลออกจากหัวใจทั้งหมดไม่มีอีมานหลงเหลือ เพราะอะไรพี่น้องเพราะการงานที่สำคัญที่เราปฏิบัตินั้นจะได้รับภาคผลได้รับการตอบแทนหรือจะเป็นประโยชน์เมื่อไหร่ต่อเมื่อมันตั้งอยู่บนรากฐานของอีมานที่ถูกต้อง ที่อยู่ในหัวใจของเรา พี่น้องคิดง่ายๆการงานที่อยู่ในหัวใจของเราเนี่ยใช่ไหมครับเช่นการรักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาการยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะได้รับการตอบรับเมื่อไหร่ใช่ไหมครับจะรับการตอบรับเมื่อพื้นฐานของอีมานของเรามี การงานที่เราปฏิบัติภายนอกร่างกายเนี่ยจะได้รับการตอบรับเมื่อไหร่เราอ่านอัลกุรอานจะได้รับการตอบรับเมื่อไหร่เมื่ออีหม่านที่อยู่ในหัวใจของเราเนี่ยเป็นอีหม่านที่ถูกต้องและมั่นคงและเชื่อมั่นอย่างแน่วแน่ใช่ไหมครับมีอีหม่านที่ถูกต้องอยู่ในหัวใจของเราจึงได้รับการตอบรับแต่ถ้าหากว่าเราทำความดีแต่เราไม่มีความเชื่อมั่นอะไรเลยล่ะ ไม่ได้ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเลยล่ะเราจะได้รับการตอบรับไหมพี่น้องอัลลอฮฺตะอาลาจึงบอกเอาไว้ในกุรอานนะครับในอายะกุรอานหลายๆอายะเดียวกัน มีความหมายที่ละม้ายคล้ายคลึงกันอัลลอฮฺตะอาลากล่าวบอกว่ามันอามิลซอลิฮันมินซักรินเอาอุนซาผู้ใดก็ตามที่ทำความดีนะอามิลซอลิฮันทำความดีไม่ว่าเขาจะเป็นผู้หญิงจะเป็นผู้ชายก็ดีวะฮุวะมุมิน ใช่ไหมเขาจะทำยังไงพี่น้องเขาทำความดีในสภาพที่เขามีอีมานมีศรัทธาอยู่ที่ไหนอยู่ที่หัวใจของเขา ใช่ไหมครับเป็นพื้นฐานหลัก ใช่ไหมครับอัตตัสดีกในที่นี้คือพื้นฐานหลักของผู้ศรัทธาจะต้องมีอีมานที่อยู่ในหัวใจของเขา อัลลอฮ์บอกว่านี่อายะหนึ่งบอกว่าวะมันยะอมันมินัสศอลิฮาติวะฮุวะมุมินและผู้ใดก็ตามที่เขากระทำความดีเนี่ยในสภาพที่เขามีอีมานแปลว่าความดีที่เขาจะได้รับการตอบแทนเนี่ยเมื่อไรเมื่อหัวใจของเขามีอีมานนั่นเองฉะนั้นเชคจึงอธิบายต่อบอกว่าฟะอินนะตัสดีกัลกัลบิชรตุนฟิอ์ติกาดิฮาวะกอนิฮานาฟิอะฉะนั้นการที่หัวใจของเรามีความเชื่อมั่นอย่างแน่วแน่มันคือเงื่อนไขมันคือพื้นฐานของหลักการศาสนามันคือสิ่งที่จะยืนยันว่าเรามีอีหม่านที่ถูกต้องมันคือสิ่งที่จะยืนยันถึงอะกีดะห์ของเรามันเป็นสิ่งที่จะยืนยันว่าอีหม่านของเราและการงานของเรานั้นจะได้รับการตอบรับจะเป็นประโยชน์หรือไม่เป็นประโยชน์มันอยู่ที่อะไรมันอยู่ที่ความเชื่อมั่นในหัวใจของเราจะต้องมีความเชื่อมั่นฉะนั้นเชคจึงบอกว่าวะซาลิกะกะมันกัซซะบะบิอัสมาอิลลาฮิวะซิฟาติฮิ เชคยกตัวอย่างพี่น้องดังกล่าวนี้นะครับ เหมือนกับคนที่เขาปฏิเสธต่อพระนามของอัลลอฮ์และคุณลักษณะของอัลลอฮ์ปฏิเสธว่าอัลลอฮ์ตะอาลาไม่มีคุณลักษณะเลย อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่มีพระนามอันไพเราะ ไม่มีคุณลักษณะนั้นไม่มีคุณลักษณะนี้ปฏิเสธไม่เชื่อไม่ยอมรับ นั่นคืออะไรนั่นคือคนที่ปฏิเสธต่อหลักการศรัทธาขั้นพื้นฐาน มา เอาบิชัยอินเอาบิอัยชัยอินมิมมาอัรซัลลอฮุบิฮิรุซุละฮุวะอันซะละบิฮิกุตุบะฮูหรือปฏิเสธต่อสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงประทานมาให้แก่นบีแก่รอซูลของพระองค์ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาส่งท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาใช่ไหมมีบทบัญญัติแต่เราปฏิเสธฉันไม่เชื่อรอซูลวะลียาซุบิลละห์ ปฏิเสธแบบนี้แปลว่าปฏิเสธต่อให้เรามีความเชื่อในหัวใจ แต่ปฏิเสธการงานนั้นไม่ถูกต้องอีหม่านของเราไม่หลงเหลือเพราะเราปฏิเสธต่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นการปฏิเสธต่อหลักความเชื่อ ขั้นพื้นฐาน ใช่ไหมครับวะอันซะละบิกุตุบะหรืออัลลอฮฺตะอาลาประทานกุรอานลงมาและมีบทบัญญัติในอัลกุรอานแต่ปรากฏว่าคนคนหนึ่งปฏิเสธต่อสิ่งที่อยู่ในอัลกุรอาน เพราะนั่นเป็นหลักการศรัทธาเป็นหลักอะกีดะห์ขั้นพื้นฐานที่เราทุกคนจำเป็นจะต้องเชื่อมั่นแต่เราปฏิเสธเราไม่มีนะนั่นหมายความว่าอะไรนั่นหมายความว่าอีมานของเราไม่หลงเหลือเลย วะอินซาละอามัลุลกัลบิมะอะติกาดิศซิดกีนะครับถึงแม้ว่าคนคนนั้นนะครับจะมีอีมานที่มั่นคงจะมีอีมานที่เชื่อมั่นในหัวใจแต่ปรากฏว่าหัวใจขาดการงานหัวใจไม่มีการกระทำใช่ไหมครับหัวใจไม่มีความบริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเลยหัวใจไม่รักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเลยต่อให้เขามีอีมานที่ถูกต้อง การงานของเขาก็ไม่ถูกตอบรับอีมานของเขาจะไม่หลงเหลือแต่อย่างใดใช่ไหมครับจะไม่เกิดประโยชน์แต่อย่างใด เชคจึงบอกฟะอะห์ลุสซุนนะติมุจมะอูนะดังนั้นอะห์ลุสซุนนะหมายถึงใครหมายถึงบรรดาผู้ที่ยึดมั่นอยู่บนแนวทางอันถูกต้องตามแบบอย่างในอัลกุรอานตามแบบอย่างของท่านรอซูลตามแบบอย่างของบรรดาซอฮาบะห์บรรดาตาบีนบรรดาอัตบะอ์ตาบิอีนต่างมีมติเอกฉันท์เห็นพ้องต้องกันว่าอะลาซะวาลินอีมานิกุลลิฮิบิซะวาลิฮิเมื่อใดก็ตามที่หัวใจของเราไม่มีความเชื่อมั่นอย่างแน่วแน่ ไม่มีอีมานขั้นพื้นฐาน ไม่มีอีมานที่เราทุกคนจำเป็นจะต้องศรัทธาขั้นพื้นฐานเลยไม่มีนะ เช่นบอกว่าคนคนนั้นจะไม่มีอีมานหลงเหลือแต่อย่างใด หมายความว่าเมื่อไรก็ตามที่ความเชื่อเชื่อหนึ่งไปขัดแย้งกับหลักความเชื่อขั้นพื้นฐาน อีมานของเราจะไม่หลงเหลือเลย ใช่ไหมครับเช่นเราจะต้องเชื่อมั่นว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงเป็นพระผู้เป็นเจ้าที่แท้จริงเพียงผู้เดียวที่สมควรได้รับการเคารพสักการะแต่ปรากฏว่าคนคนหนึ่งไปเชื่อว่ามีพระเจ้าหลายองค์วะนียซุบิลละห์ ใช่ไหมครับนั่นเป็นความเชื่อที่ขัดแย้งกับอีมานขั้นพื้นฐานแปลว่าอีมานที่มีอยู่ทั้งหมดไม่หลงเหลือเลยเธอเหมือนกับขวดขวดนี้มันแตกร้าวที่ด้านใต้ของขวดใช่ไหมครับที่รากฐานของมัน เชคบอกว่าว่าอันนะฮูลายันฟะอุตตัศดีกุมะอันติฟาอิอามัลิลกัลบิและเช่นเดียวกันต่อให้หัวใจของคนคนนั้นมีอีมานอย่างแน่วแน่ แต่หัวใจของเขากลับไม่มีการงานของหัวใจเลยไม่มีการงานอื่นเลยไม่ทำเลย ใช่ไหมครับหัวใจนะปราศจากการงานเลย นั่นก็ไม่ได้ทำให้คนคนนั้นเป็นผู้ศรัทธาแต่อย่างใดแปลว่าอีมานไม่หลงเหลือแต่อย่างใดเช่นวะฮุวะมะฮับบะตุวังกิยาดุฮูเช่นคนคนนั้นเขาไม่ได้รักอัลลอฮ์เลย วะนิยาซุบิลละห์อัลลอฮ์จะคุ้มครองพวกเรานะครับ ไม่รักอัลลอฮ์เลยนะครับไม่เชื่อฟังไม่ปฏิบัติตามอัลลอฮ์และรอซูลเลยไม่รักเลย แปลว่าอะไรการรักอัลลอฮ์และการเชื่อฟังปฏิบัติตามอัลลอฮ์เป็นอะไรเป็นการงานของหัวใจที่จะต้องมีฉะนั้นต่อให้เรามีอีมานขั้นพื้นฐานที่ถูกต้องนะที่เชื่อมั่นนะแต่ปรากฏว่าการงานที่อยู่ในหัวใจไม่มีเลยนั่นก็ทำให้คนคนนั้นไม่ได้รับประโยชน์ใช่ไหมครับจากการงานจากอีมานที่เขามีเลยแสดงว่าอีมานก็ไม่หลงเหลือแต่อย่างใดใช่ไหมครับกะมาลัมยันฟะอิบลีซะวะฟิรเอานะวะกอมะฮุวัลยะฮูดวัลมุชริกีนนะครับเหมือนดังที่อิบลีส ฟิรอูนและไพร่พลของฟิรอูนและพวกยิวพวกมุชริกีนบรรดาผู้ที่กราบไหว้บูชาเจวิตอัลลดีนะกานูยะตะกีดูนะซิดกัรรอซูลนะครับซึ่งพวกเขาทั้งหมดต่าง ยอมรับนะครับเชื่อว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นเป็นรอซูลเป็นนบีจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจริงๆใช่ไหมครับอิบลิสเชื่อไหมว่าท่านรอซูลมุฮัมมัดท่านนบีมุฮัมมัดเป็นรอซูลจากอัลลอฮ์เชื่อใช่ไหมครับฟิรอูนไพร่พลของฟิรอูนเชื่อไหมว่าท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลามเป็นรอซูลที่ถูกส่งมาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเชื่อใช่ไหมครับตอนไหนพี่น้องตอนที่ฟิรอูนจะตายนะกำลังจะจมน้ำตายเขาพูดว่าเขาศรัทธาต่อพระเจ้าของใครของมูซาของท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลามแต่ถามว่าเชื่อไหมเชื่อว่าท่านนบีมูซาเป็นนบีมาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาใช่ไหมครับแต่ปรากฏว่าอะไรปรากฏว่าไม่มีอีมานขั้นพื้นฐานใช่ไหมครับอีมานขั้นพื้นฐานหรือเขามีอีมานขั้นพื้นฐานณเวลานั้นใช่ไหมครับเขาเชื่อมั่นแต่การงานของหัวใจของเขานั้นไม่มีแต่อย่างใดเพราะเขาไม่ได้ปฏิบัติตามใช่ไหมครับท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลามแต่อย่างใดฉะนั้นอิบลิส อีมานของมันไม่ได้ประโยชน์อีมานว่าอะไรอีมานที่มันเชื่อว่าท่านนบีมุฮัมมัดเป็นรอซูลของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจริงๆใช่ไหมครับพวกยิวเชื่อว่าท่านรอซูลเป็นนบีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไหมเชื่อมุชริกีนเชื่อไหมเชื่อใช่ไหมครับถึงขนาดที่เชคบอกว่าบันวะยุกรุนะบิฮิซิรรันวะญะฮรอมีหนำซ้ำพวกเขายังยอมรับทั้งในที่ลับและที่เปิดเผยโดยที่พวกเขากล่าวว่าวะยะกูลูนะพวกเขากล่าวว่าไลซะบิกาซิบท่านรอซูลท่านนบีมุฮัมมัดหรือมุฮัมมัดนั้นไม่ใช่คนโกหกนะครับ มุฮัมมัดไม่ใช่คนโกหกใช่ไหมครับแสดงว่าพวกเขาเชื่อว่าท่านนบีมุฮัมมัดเป็นนบีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจริงๆวะลากินลานัตตะบิอุวะลานุมินุบิตาแต่ว่าพวกเราจะไม่ปฏิบัติตามมุฮัมมัดและไม่ศรัทธาต่อมุฮัมมัดแสดงว่าอะไรแสดงว่าต่อให้ว่าเชื่อมั่นอยู่ที่ไหนอยู่ที่หัวใจ แต่ปรากฏว่าการปฏิบัติคือไม่ยอมที่จะปฏิบัติตาม ใช่ไหมครับนั่นก็ไม่ได้ทำให้ความเชื่อมั่นที่มีอยู่ในหัวใจนั้นเกิดประโยชน์แต่อย่างใดแปลว่าอีมานก็ไม่มีแต่อย่างใดไม่ใช่ผู้ศรัทธาแต่อย่างใดฉะนั้นตรงนี้ทำให้เรารู้ว่าเมื่อใดก็ตามที่เกิดสิ่งเหล่านี้ขึ้นแล้วนี่เป็นสัญญาณอันตรายพี่น้องที่พวกเราทุกคนจะต้องระวังนะครับเพราะการปฏิเสธกุฟรอักบัรเป็นกุฟรที่เลวร้ายที่มันจะนำพาพวกเราออกจากศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่มันจะทำให้อีหม่านของเรานั้นลดลงจนกระทั่งไม่เหลือสิ้นแต่อย่างใดสูญสิ้นไปหมดฉะนั้นนี่จึงเป็นสิ่งสำคัญที่พวกเราทุกคนจะต้องหาความรู้และความเข้าใจและจะต้องระวังจากการงานเหล่านี้เพราะอีหม่านของคนเรานั้นมีองค์ประกอบที่สำคัญที่เราทุกคนจะต้องให้สิ่งเหล่านี้ ไปพร้อมๆกันนะครับมีความสัมพันธ์กันทั้งความเชื่อที่อยู่ในหัวใจใช่ไหมครับทั้งการงานที่อยู่ในหัวใจทั้งคำพูดที่ใช้ลิ้นพูดออกมาและการปฏิบัติภายนอกทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องมีความสัมพันธ์กันดังนั้นขออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดเมตตาพวกเราและช่วยเหลือพวกเราให้พวกเรามีอีมานที่ถูกต้องมีการงานที่ถูกต้องที่ได้รับการตอบรับจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์วะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม